ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกค่ำคืนวันนี้ครับโอ้เท่าที่นัดไปไล่เลียงครับจากโปรแกรมฟุตบอลค่ำคืนวันนี้เนี่ยหลายๆคู่ประกบคู่ออกมาน่าสนใจเสียเหลือเกินแล้วก็หยิบยกเอามาแล้วครับกับ3คู่ที่นัดคิดว่าน่าลงทุนมากที่สุดในค่ำคืนวันนี้ครับจะเป็นคู่ไหนคลิปนี้มีคำตอบอย่างแน่นอนครับและเมื่อวานนี้ครับกับแนวทางในครอบครัว SVIP และ VIP 1 ครับอย่างทางด้านของเบอร์มิงแฮมและเลดดิ้งก็ยังคงได้ยิ้มหวานเพราะฉะนั้นแล้วใครที่อยากเข้ามาตามแนวทางฟุตบอลแบบนี้ครับก็เข้ามาเจอกับนัดครับแล้วก็ทีมงานเนี่ยได้ในครอบครัวเลยครับเพิ่มเพื่อนใต้รูปโปรไฟล์ครับแล้วก็ในคอมเมนต์เดี๋ยวนัดจะทิ้งทางเข้าครอบครัวไว้ให้ด้วยละกันครับก็อย่าเสียเวลาเลยครับวันนี้โปรแกรมฟุตบอลเข้มข้นเหมือนเดิมครับ3คู่หน้าช่องวันนี้จะเป็นคู่ไหนทีมไหนกันบ้างในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกคืนนี้ไปชมกันได้เลยครับเกมคู่ที่1ในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกค่ำคืนวันนี้ครับที่นัดตั้งใจเอามาฝากหน้าช่องเนี่ยจะเป็นเกมคู่ระหว่างครับทีมจากพรีเมียร์ลีกอังกฤษอย่างด้านของแอสตันวิลล่าครับเปิดบ้านเจอกับทางด้านของบาเยิร์นมิวนิกคู่นี้ก่อนเกมเริ่มขึ้นเนี่ยเงื่อนไขมองว่าทีมเยือนอย่างบาเยิร์นมิวนิกเหนือกว่าครับเจาะลึกเข้าไปดูรายละเอียดภายในไม่ได้แปลกอะไรครับเพราะต้องบอกตรงๆว่าประสบการณ์และความเก๋าในเวทีนี้เป็นทางด้านของบาเยิร์นมิวนิกครับที่ดูดีกว่าแอสตันวิลล่าจริงๆครับผลงานในลีกของทั้งสองทีมเนี่ยต้องบอกว่าดูดีด้วยกันทั้งคู่ครับก็ถือว่าเดินหน้าเก็บชัยชนะกันแบบต่อเนื่องกันแบบยาวๆเลยในลีกผลงานค่อนข้างโดดเด่นแล้วก็ดุดันด้วยกันทั้งคู่แต่โมเมนตัมวันนี้ครับแล้วเงื่อนไขวันนี้แม่เจาะลึกเข้าไปดูแล้วเนี่ยความน่าจับต้องมันอยู่ที่บาเยิร์นมิวนิกจริงๆทุกอย่างเปิดมาสมเหตุสมผลแล้วก็ดูแล้ววันนี้ครับโมเมนตัมทีมไหนจะมีโอกาสชนะมากกว่ากันวันนี้ครับโมเมนตัมแบบนี้เงื่อนไขแบบนี้ประสบการณ์บาเยิร์นมิวนิกที่เก๋ากว่าจะบุกมาเบียดเอาชนะแอสตันวิลล่าได้อย่างแน่นอนครับเพราะฉะนั้นคู่นี้นัดแนะนำให้เลือกเชียร์ไปที่บาเยิร์นมิวนิกได้เลยครับเกมคู่ที่2ครับในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกคืนนี้ครับก็เป็นทางด้านของริวครับจะเปิดบ้านเจอกับทีมจากลาลิก้าสเปนอย่างราชันชุดขาวเรอัลมาดริดแน่นอนครับเกมก่อนจะเริ่มเนี่ยมาดริดบุกมาดูดีกว่าอยู่แล้วครับกับเงื่อนไขวันนี้1ตุงเฮเล็กๆ2ตุงครับถึงจะได้เฮแบบเต็มอิ่มเต็มคำมองดูจากเงื่อนไขที่เปิดมาก็ไม่ได้ผิดแปลกอะไรไปจากความเป็นจริงครับศักยภาพของทีมชื่อชั้นขุมกำลังเนี่ยเป็นทางด้านของมาดริดที่ดูดีกว่าริวแบบชัดเจนประกอบกับผลงานภาพรวมช่วงหลังของริวในลีกเองค่อนข้างแย่มากๆเก็บชัยชนะได้เพียงเกมเดียวครับจาก5เกมหลังสุดสวนทางกันมากๆครับกับผู้มาเยือนครับอย่างด้านของมาดริดที่ต้องบอกว่าในลีกเองเนี่ยดุดันเสียเหลือเกินเดินหน้าเก็บชัยชนะแบบรัวๆเลยเพราะฉะนั้นวันนี้ไม่ได้แปลกอะไรครับที่ก่อนเกมจะเริ่มเนี่ยมาดริดบุกมาดูดีกว่าค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรวันนี้สั้นๆง่ายๆครับมาดริดเนี่ยบุกมาเก็บชัยชนะจากริวได้อย่างแน่นอนคู่นี้รักมากๆชอบมากๆครับกระแสทีมโมเมนตัมดีเชียร์ไปที่ทีมเยือนอย่างมาดริดได้เลยครับเกมคู่ที่3ครับคู่สุดท้ายในค่ำคืนวันนี้ในศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกที่หยิบยกมาฝากครับ ไดนาโมซาเกร็บครับเปิดบ้านเจอกับทีมอย่างลีกเอิงฝรั่งเศสอย่าง SA โมนาโกครับคู่นี้ก่อนเกมเริ่มไม่ได้ผิดแปลกอะไรไปจากความเป็นจริงครับก็เงื่อนไขเนี่ยทางด้านทีมเยือนอย่างโมนาโกบุกมาดูดีกว่าอยู่แล้ว1ประตูได้เฮเล็กๆครับ2ประตูได้เฮแบบเต็มอิ่มเต็มคำไดนาโมซาเกร็บเนี่ยก็ต้องบอกว่าในลีกเองก็ถือว่ามีทรงครับถือว่าผลงานพอใช้ได้แล้วก็ได้เปรียบครับที่ได้เล่นในบ้านแต่ว่าด้วยชื่อชั้นระบบทีมบวกกับขุมกำลังเนี่ยปฏิเสธไม่ได้ครับว่าโมนาโกเนี่ยบุกมาวันนี้ดูดีกว่าจริงๆครับแล้วก็ที่สำคัญต้องบอกว่าฟอร์มของโมนาโกโอ้โหชั่วโมงนี้เข้าฝักแล้วก็ดุดันจริงๆครับผลงานภาพรวมของโมนาโกเนี่ย5เกมหลังสุดเสมอ1แล้วก็เก็บชัยชนะติดต่อกันมาถึง4เกมครับวันนี้ต่อจะเป็นเกมลีกแล้วก็ไม่ใช่เกมลีกครับแล้วก็เป็นเกมทัวร์นาเมนต์แล้วโมนาโกบุกมาเยือนแต่ว่ารูปแบบเกมแบบนี้กระแสภายในน่าจับต้องโมนาโกยังคงเหนือกว่าทุกมุมทุกด้านครับการที่จะบุกมาเก็บชัยชนะเหนือไดนาโมซาเกร็บจึงมองว่าไม่ใช่เรื่องยากอะไรครับคู่นี้เชียร์ผู้มาเยือนครับอย่างดินาโมซาเกร็บได้เลยครับบาเยิร์นมิวนิกมาดริดและดินาโมซาเกร็บ3ทีมวันนี้รับรองว่าตื่นเช้ามาสดชื่นอย่างแน่นอนครับเพิ่มเติมมากกว่านี้เจอกันในครอบครัวครับสำหรับค่ำคืนวันนี้เชียร์ฟุตบอลแบบมีความสุขจะเจอกับผมเดอะนัทเทพบอลได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ